รู้สึก ปลาบปลื้มใจจริงๆนะมันเป็นกิจกรรมที่ผมไม่เคยกอดกับแฟนคลับนานขนาดนี้มาก่อน
ฮะ โอเค นะฮะ
ดีใจมาก
แล้วรู้สึกไหมว่าคนที่เขามากอดกับเราเนี่ยเขามั่นใจมากขึ้น
รู้สึกนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยอย่างมีตัวอย่างบางคนเนี่ยไม่เคยกอดผมมาก่อนเวลากอดเขาก็จะเขินเนี่ย
ครับผม
แล้ววันนี้ได้จัดเต็มกันเลยทีเดียว
นะฮะ
ได้แล้วรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนพกความมั่นใจมาเกิน 100%
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นอกจากกอดกันแล้วอย่างที่คุณบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ร้องเพลงตามแล้วก็ให้ทุกคนได้โยกตามด้วยนะฮะ
ครับ ครับผม
คุณดิวอยากต้องเตรียมตัวอะไรก่อนไหมฮะหรือว่าสามารถลุยได้เลย
ได้เลยแต่ผมหามือกีตาร์ผมก่อนไปไหน
โอเค นะฮะในระหว่างที่คุณดิวหามือกีตาร์นะครับผมขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับมั่นใจกอดกันใกล้ขึ้นนะครับกับ Head and Shoulder นะครับโฉมใหม่
โอ้มาแล้ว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 
ล่าสุดนะฮะก็สามารถไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนะฮะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไปตะโกนคำว่ากอดแล้วลากเสียงให้ยาวที่สุดนะครับเพื่อลุ้นชิงตั๋วชมภาพยนตร์นะครับ 2,500 ใบนะฮะ 2,500 ที่นั่งได้นะครับตั้งแต่ 5 ตุลาคมถึง 10 พฤศจิกายนนะครับก็มีที่นี่ด้วยนะครับที่พารากอนนะฮะนอกจากที่พารากอนแล้วก็ยังมีที่เมเจอร์นะฮะที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับเมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์ปิ่นเกล้าเมเจอร์รังสิตนะครับ SF บางกะปิแล้วก็ SF Central World นะครับก็ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจนะครับเราก็มากอดกันใกล้ขึ้นแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็สามารถมาร่วมสนุกกันเป็นหนึ่งเกมนะครับกับ Head and Shoulder นั่นคือตะโกนคำว่ากอดแล้วก็ลากเสียงให้ยาวที่สุดนั่นเองคุณดิวครับ
ครับผม
ฮะ กำลังทำอะไรฮะ
สวดมนต์ไหว้พระก่อนร้องเพลงครับ
ครับผมโอ้โห เป็นคนธรรมะธรรมโมมากนะฮะ
ไม่มีเวลาหลบหลังเวทีทำตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยนะฮะมือกีตาร์พร้อมไหมฮะ
ครับ
พร้อมนะครับคุณดิวพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ข้างล่างพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียง